ปฏิชีวนะไฮโดรเพน ไฮโดรเพน ยาปฏิชีวนะอะม็อกซี่ แล้วก็ออกซิเตตราไซคลีน ต้องรู้ยาพวกเนี้ย ยาปฏิชีวนะก็ออกสอบด้วยนะ ยาลดไข้ก็ออกสอบด้วยนะ ยาลดไข้มีอะไรบ้างถ่ายรูปไป ยาบำรุงเนี่ยโนฟอสซิฟอสนะครับ จะพูดไวหน่อยเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวมันหลายกลุ่ม แล้วก็โนฟอสนี่ไงที่ฉีดคู่กับออสโตหรือว่าซิฟอส งัวเป็นไข้ เดี๋ยวมีรุ่นกันเขาจะเอางัวมาแต่งกีบไอ้เนี่ยจากไหน เออเขาจะเอางัวมาแต่งกีบ งัวกำลังมา เดี๋ยวให้ฉีดสองตัวเนี่ย ฉีดแล้วก็จะช่วยรักษาพวกไข้ขาอ่อนอะไรพวกนั้นได้ ไข้ข้อสิงอะไรพวกนั้น
สอง สาม สี่ อ้าว โปรโมชั่นถุงละ 100 เร็ว
อันนี้ยาแก้สารพิษอะโทรปีนเนี่ย พวกอะโทรปีนกับคลอเฟนอยู่ในชุดยาสามัญประจำคอกหมดแล้วนะครับ
ตอนเย็นยัง เอาเลย เอาเลย เอาเลย
ยาแก้ท้องเสียท้องอืดพวกเนี้ยต้องซื้อติดประหลอดวัดไข้อย่าลืมนะ ประหลอดวัดไข้ต้องมาติดไว้ นะ ใครมีอะไรถามนะ ที่ 1 ถึงไอ้ 30 31 ถึง 50 ใช่ไหม
31 ถึง 60
51 ถึง 70 มาต่อไปกลุ่มหนึ่งไป อีกกลุ่มหนึ่งไวหน่อย ไวหน่อย 51 ถึง 70
ซื้อมา ความเมื่อกี้เนี่ย
51 ถึง 72 อ่ะ 72 มาแล้ว ไม้หมดเลยอ่ะ
สุดท้าย 51 ถึง 72 51 ถึง 72 100 100 โปรโมชั่น สดสด สดคุ้ม คุ้มเกินคุ้ม